สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้เดือนมกราคมต้อนรับปีใหม่ 78910 แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ เต็มแล้วจะปิดรับ ถ้าเปิดรับอีกครั้งก็จะแจ้งให้ทราบนะคะทุกคน มาดูกันค่ะพลังงานความรักของทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาเช็คความรักค่ะว่า ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครต้องการติดต่อพูดคุยกับคุณนะ ความรักอะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ เรามาดูกันค่ะ พลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Ace of Swords เกิดขึ้น Ace of Swords Ace of Pentacles เกิดขึ้น ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ Ace of Wands Surprise เขาคนนี้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ไหนมาดูซิว่า ธาตุลม ธาตุดิน และธาตุไฟ ต้องการพูดคุยติดต่อกับคุณ คนนี้มีเสน่ห์ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูใจเย็น ใครต้องการพูดคุยและติดต่อกับคุณ ใครอยากเจอกับคุณ ว้าว Repairing The Butterfly Love Calls คนนี้ ว้าว สวยจังเลย Working on it Repairing คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ Healing Inner Child เป็นคนที่มีความเป็น มีเสน่ห์ friendly ดูสุขุมนุ่มลึกนะ ดูเป็นคนที่อบอุ่น ความรักกำลังเรียกหาคุณ เขาคิดถึงคุณ Message of Love Thinking of you ไหนมาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณ กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ Time to heal Key on a ring Coffee cup Meeting and talking นะ Feeling เวลา time time to heal self love โอ้ love and life คนคนนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลย และเหมือนกับว่าคุณและเขา มีความเป็นคนที่แมทช์กันเข้ากันได้ดี และเขา self love and self care being happier love and life คือคนนี้มีความหวังและก็ความหวังความต้องการในความรักนะที่อยากจะแก้ไขความรักในอดีต ซึ่งไม่อาจจะไม่เคยผ่าน อาจจะเคยผ่านการเสียใจเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่ประสบความสำเร็จในความรัก คือต้องการพบเจอความรักที่เข้ามาฮีลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเขา สิ่งที่เขาตามหา สิ่งที่เขารอคอย คนนี้คาดหวังในเรื่องของการแต่งงานนะอาจจะไม่เคยแต่งงานหรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วในชีวิต แต่ต้องการความรักที่เหมือนเป็นคู่ชีวิตด้วยกันคู่แท้ด้วยกัน และเป็นคนที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมาเด็ดเดี่ยวมีเสน่ห์ friendly อบอุ่นจิตใจดีนะคะ เป็นคนช้าๆ นิ่งๆ แต่มั่นคงมาก และ มันใกล้แล้วจริงๆนะคะ คือบางท่านคุณอาจจะได้เจอกับเขาคนนี้แล้ว แต่เหมือนเป็นช่วงจังหวะ timing บางอย่างบางท่านนะคะ บางอย่างในการที่แบบอาจ จะกำลัง heal อะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันกันอยู่ อาจจะกำลังเหมือนกับ เป็นเหมือน soul connection นะคะ อะไรบางอย่างของกันและกันที่เหมือนกับต่างคนต่างฮิวใจของกันและกัน หรือเป็นพลังงานของ Twin Flame ที่มีความละม้ายคล้ายกันและความแตกต่างกัน เหมือนเวลาจะทำให้คุณและเขาได้เข้า process ของความรักที่ถูกแก้ไขในอดีตที่ผ่านมา เช่น ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก แต่ความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ จะทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง ได้มีความสุข ได้เหมือนเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากๆ และเป็นความรักที่เริ่มต้นจากการเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน แม้ว่าจะมีอะไรบางสิ่งที่เป็น เป็นดราม่าเป็นการไม่เข้าใจกันก็ตาม มันจะค่อยๆได้เรียนรู้ได้ปรับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์กันอย่างช้าๆด้วยเหตุและผลและความจริงหลักการของความรักนะคะ คนนี้เขาอาจจะแบบว่า เวลาที่คุณเจอเขาคุณอาจจะ เขาอาจจะพูดเรื่องของอนาคต พูดเรื่องการแต่งงานกับคุณ แล้วก็พูดเรื่องความจริงจังจริงใจบางอย่างที่เกิดขึ้น ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครกำลัง ต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณ Seven of Cups เขาดูคุณอยู่คนคนนี้นะ เหมือนเขาส่องมองคุณน่ะ Page of Pentacles ใครกำลังคิดถึงคุณ กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ Knight of Wands เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีเสน่ห์ friendly แล้วก็ยังเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูใจเย็นๆนะคะ แต่ไม่กลัวสิ่งใดชอบความท้าทายในตัวเองมากๆ และเป็นคนที่อาจจะชอบในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ รักธรรมชาติ ชอบอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีชอบธรรมชาติมากๆ หรือว่าเป็นคนที่จิตใจดี มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ชอบความท้าทาย เก่ง แล้วก็มีความสามารถในตัวเอง ดูเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ คนคนนี้ และเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุและผลสูงนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวชัดเจน และการมีเหตุและผลของเขามันทำให้ ทุกอย่างอ่ะมันออกมาตามสิ่งที่เขาคาดการณ์หรือสิ่งที่เขากำลังดูแลกำลังใส่ใจ เพราะว่าเขาใช้ความรู้สึกของเขาในการบ่มเพาะอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ่มเพาะเรื่องของการเงินการงานวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์และความรักก็เหมือนกันนะคะ Energy ดีมากนะคุณกำลังเจอใครที่แบบ ดูเป็นคู่ที่ มันเป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกพิเศษมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความคำว่าใช่คำว่าชัดเจนคำว่าเซอร์ไพรส์และคำว่า ไม่ไปไหนจากคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ใครกำลังเข้ามาหาคุณ Seven of Wands ใครกำลังเข้ามาหาคุณ Strength เหมือนคุณอาจจะ ไม่ค่อยกล้าเปิดใจ อาจจะเปิดใจอะแต่เปิดใจไม่เต็มร้อยนะคะ สิ่งที่รู้สึกได้ The Empress เพราะว่า สวยงามมากเลย คุณอาจจะเจอเขาคนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าใช่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มัน proud มันเซอร์ไพรส์มาก ด้วยความที่เป็นผู้นำของเขานะคะ Strength พลังงานแห่งธาตุไฟ พลังงานแห่งสิงห์ พลังงานแห่งลม ดิน ที่เกิดขึ้น และ intuition บางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของพลังงานแห่งน้ำนะคะ ทีนี้ เขาคนนี้ เรียกได้ว่าคุณอาจจะแบบกล้ากลัวๆในการเปิดใจกับเขา เพราะว่าเขาดูมีเสน่ห์เนาะ แล้วก็มีความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ ด้วยความ proud ด้วยความอีโก้อะไรของเขาก็ตาม แต่คุณรู้มาว่าคุณกำลังแบบ มัดใจ เขาคนนี้ด้วย คุณ ไม่ต้องพยายามหรือไม่ต้องฝืนอะไรเลยนะคะด้วยเรียกได้ว่า คุณเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด The Empress ความรักเมื่อความรักถามหาคุณแล้ว เมื่อเขาพยายามที่จะแบบ ข่มอารมณ์ปิดกั้นความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะชะลอและรอดูว่ามันจะเติบโตเมื่อไหร่ มันจะเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะว่า energy พลังงานของคุณอะ control เขาอยู่ตอนนี้ The Empress control เขาแบบว่ามีความ คุณมีเสน่ห์นะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่านักล่าแห่งสิงโตขนาดนี้เขาจะเข้ามาหาคุณ แล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า แบบไม่กลัว ไม่เกรง จะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและผูกพันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้เป็นความรักที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่การมั่นหมายการแต่งงาน หรือว่า คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณและเขา มีพลังงานแห่งความสุขที่มากกว่านะคะ ในอดีตความรักที่เคยเจ็บปวดและเสียใจ แล้วเรียกได้ว่าอะไรที่มันมีtiming บางสิ่งบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจกัน เป็นอะไรที่ดูนิ่งๆห่างๆกัน มันจะมีเรื่องราวหรือการที่เข้าใจนะคะ วันเวลาที่ห่างวันเวลาที่อยู่ไกลกันนี่แหละ มันจะเข้าใจกันมากขึ้น มันจะเข้าใจ มันจะรู้สึกว่า มันจะเข้าใจ มันจะรู้สึกว่าเติมเต็ม มันจะรู้สึกว่าผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งอบอุ่น ใครกำลังต้องการติดต่อพูดคุยกับคุณ Two of Wands คนคนนี้เป็นพลังงานแห่งความต่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณ เขาอาจจะ เป็นผู้นำนักธุรกิจนะคะ ระดับที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไกลเกินเอื้อม แต่เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และแสนดีมากๆเลย บางท่านได้เจอแล้ว แต่บางท่านยังไม่เจอ คุณกำลังได้เจอใครที่อยู่ไกลจากคุณเหลือเกิน Two of Wands อนาคตแห่งความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณจะรู้สึกปลอดภัยมาก เพราะต่างคนต่างมีพลังงานบางสิ่งอย่างที่พิเศษต่อกันและกัน จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ In the near future has come a surprise กำลังได้พบเจอเซอร์ไพรส์กับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น The Ex มันเป็นเรื่องของ Heal Dreams มองเข้าไปยังในความฝันของคุณค่ะ เพราะว่าความรักที่เป็นรักที่คุณดึงดูดเข้ามานั้น ความรักถามหาคุณแล้ว เรียกหาคุณ หลับตาลง แล้วก็ให้คุณรู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดเสียใจยังไงก็ตาม เพราะคุณใช้เวลากับการที่คุณเป็นโสด แล้วก็การที่คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณพร้อมแล้วที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งนี้มาพร้อมกับการ support offer นะคะ การโยกย้ายสู่อนาคตของความรักที่ดีกว่า และเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณด้วยที่คุณถามหา และความมั่นคงมั่งคั่งในความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ abundance universe จักรวาลนะคะนำพาความรักครั้งนี้มาให้กับคุณ สวยงามมาก Twin Flame แล้วก็ Right Path Romance คลิปนี้เป็นคลิปแห่งการเหมือนเดินย้อนกลับไปในห้วงช่วงเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึก ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอดีตที่ผ่านมา บอกเลยความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุณขอ เป็นความรักที่คุณอธิษฐานไว้ The abundance love the universe has to offer you. Trust ในแรงดึงดูดของ Twin Flame ของคุณ เขาจะไกด์ให้คุณ towards them. It will guide you towards them. จริงๆ Twin Flame ใช้จิตวิญญาณดวงเดียวกัน เขาจะไกด์ให้คุณได้รู้จักและเรียนรู้เขา มองเขาแบบทะลุปรุโปร่งว่าเขาต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร เรียกได้ว่าความมหัศจรรย์ในความรักครั้งนี้เกิดขึ้นในเรื่องของพลังงานแรงดึงดูดของจักรวาล เพราะคุณหรือเขาเชื่อในเรื่องดวงดาว หรือว่าเชื่อในเรื่องของจักรวาลนะคะ และก็อาจจะขอไว้อธิษฐานไว้จากดวงดาวในยามค่ำคืนหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของความรักที่กำลังจะสื่อสารให้กับคุณได้รู้อนาคตอันใกล้ คุณกำลังได้ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นสำหรับบางท่านที่ใครบางคนกำลังกลับมาหาคุณ นั่นคือการได้ติดต่อพูดคุยรับเซอร์ไพรส์บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อของ Universe และอะไรบางอย่างที่เป็นความรักที่ไม่เคยได้สมหวังในความรักความสัมพันธ์ มีอะไรก่อนอันนี้ที่เป็นเรื่องของคามาจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัย และเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านะคะ สวยงามมากๆ ใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณและทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ชั่วครั้งชั่วคราว ข้ามคืน ตัดจบไปเลย เพราะคุณกำลังได้เจอคนที่มีค่า คุ้มค่าในการรอคอยที่จะเข้าหาคุณมากกว่านะคะ ใครที่รู้สึกว่าโสดแล้วมาดูคลิปนี้ แล้วก็กำลังคุยกับใครอยู่ที่ยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ที่แบบว่าเล่นๆไปๆมาๆนะคะ ดูไม่จริงจังจริงใจนะคะ เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ตัดจบเลยนะคะ ความโรแมนต์แล้วก็ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Divine Timing Nurture คุณรู้ไหมว่า Divine Timing เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณได้สัมผัส คุณจะรู้สึกว่ามันวิเศษและพิเศษมากๆ มันเซอร์ไพรส์มากๆเลย คุณจะตื้นตันน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะ เพราะมันจะสะพรั่ง มันจะถูกกลืนไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็การแบบเขาเรียกว่าได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่ากับการรอคอย ในความโรแมนติกที่คุณได้เซอร์ไพรส์จากใครบางคนที่มาแบบ สุภาพบุรุษมาเหมือนพระเอกขี่ม้าขาว มาเหมือนเจ้าหญิงมาเหมือนเจ้าชายแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ จงเป็นตัวของตัวเอง long distance จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะเห็นความจริงเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น รักระยะทางไกล ใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ สวยงามมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งวันนี้ สวัสดีค่ะ